อาร์มกลัวไหม
ก็ไม่น่าจะกลัวมันนะพี่นะผมไม่กลัว
ลุงโนวามันเอาเรื่องจริงๆนะครับถึงกับอาร์มระยองนะครับตัวขี่มืออาชีพ class A นะครับอยากจะลอง test ลุงโนวานะครับว่าจะวิ่งได้แค่ไหนนะครับ110 ซีซีคันนี้นะครับตามนั้นแหละฮะผมไม่กลัวครับ
ทำอะไรเนี่ยพี่
ก็นั่นแหละกะจะให้เราจัดการเคี่ยนรถพี่หน่อยอยากจะรู้ว่าศักยภาพมันประมาณไหน
รถรุ่นอะไร
โนวา
โนวา
ใช่โนวา วิ่งประมาณนี้ก็ถือว่าพอใจนะแค่110อ่ะเนาะ
อืม
ใช่ไหม110 ซีซีเอง
คุณมาถูกทางแล้วนี่ผมไม่กลัวผมไม่กลัวครับกลัวครับได้ครับผมไม่กลัวครับ
นี่ ครับ ขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้บอกเลยว่าที่นี่นะครับรถมือ2นะครับเพียบมากมายมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนเลยนะครับซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีครับและถ้าสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับอย่าลืมนะครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้
เฮ้ยพี่เรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
ของ14ไง
มาทำอะไรอ่ะพี่จะ test เหรอ
วันนี้ ใช่วันนี้เราจะ test โนวา
เอ้ยพี่จะจับเวลาเองเลย
แน่นอนระดับนี้มันมีคนถามมาเยอะว่าเมื่อไหร่จับเวลาครับผมนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ใช่ปะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองจับไปดูว่า
อุ้ย อ่าใช่
ลุงโนวา110 ซีซีคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่
อ๋อ
110 ซีซีเองวิ่งไม่เยอะหรอกมันจะสู้150ได้ที่ไหนเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวก็แต่ว่าไม่ได้ขี่เองนะ
ฮะ
ไม่ได้ขี่เอง
ใครขี่อ่ะ
ไม่บอก เดี๋ยวคนดูเขาน่าจะรู้ว่าแหละเขาน่าจะเห็นไฮไลท์แล้ว ก็ นัดตัวขี่ไว้ตัวขี่ class A เลยให้เขาได้มาลอง
หุย class A เลยเหรอ
ใช่
โนวาได้คนแบบควบคุมเป็น class A เลยเหรอ
ใช่
เอ้ยยต้องไม่ธรรมดา
ไอ ตัวนี้ขับซูเปอร์ประจำเก่งคนนี้เก่งคนนี้เก่งฝีมือดีแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวรอเขามาพอเขามาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปหาถึงตรงนั้นเลยไม่ให้ตั้งตัวเลยดีไหม
อือหือ อ่าได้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 
<coughs> โอ้ยโดนใครนินทาก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวรอชมดูเนาะเดี๋ยวผมเอารถลงก่อน
โอเคครับ
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่ มันจะมาถึงแล้วว่ะ อ้าวสวัสดีพ่อหนุ่ม
สวัสดีครับ
เขามารอเขามาเร็วเหมือนกันนะ กำลังกินข้าวอยู่ปะเนี่ยหรือว่าไง
กินขนมด้วย
กินขนมอ่ะติดไมค์ให้เลยอ่ะสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีฮะอยู่กับอาร์มระยองตัวขี่ค
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ลาส A ยังเป็น
คันเอ
class A อยู่
คันเอมืออาชีพ ทำอะไรเนี่ยพี่
ก็นั่นแหละกะจะให้เราจัดการเคี่ยนรถพี่หน่อยอยากจะรู้ว่าศักยภาพมันประมาณไหน
รถรุ่นอะไร
โนวา
โนวา
ใช่โนวาป๋าดิดทำด้วยรู้จักป๋าไหม
น่ารู้จักอยู่ครับ
เคยได้ยินเนาะ
เคยเห็นในเพจของพี่
อ๋อ
เห็นจะเป็นการเซ็นรถประดิษฐ์อะไรเงี้ย
อืม ใช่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 
ตลอด
แล้วโนวานี่ขี่บ่อยไหมถามหน่อย
ไม่เคยเลยดีกว่า
จริงเหรอ
ไม่เคย
แต่มันไม่มี balance เนาะใช่ไหมมันจะอาจจะสั่นกว่าแดดกว่าอะไร
ครับครับ
โอ้แต่
ไม่ใช่มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วพี่
ขี่ซูเปอร์เขา สั่นกว่าเยอะจริงๆเขาขี่ซูเปอร์สั่นกว่าเยอะอันนี้เอาอยู่อยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวขอดูรถหน่อยได้ไหม
มาตามมาตามมาตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลย
ขอดูรถหน่อยได้ไหม ใช่
อ๋อตัวขี่ที่ดีเราต้องรู้จักรถก่อนเหรอ
ก็คือต้องมองก่อนโอ้ย ได้ดิ
ทรงได้ปะ
ได้อยู่พี่ได้อยู่ ได้เลย
มันไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้แบบต่ำมาก
ไม่
ทรงออก touring ใช่ไหมเขาเรียกงี้ไม่ได้ปะ
มันก็เหมือนว่ารถใช้งานทั่วไปขี่ใช้งานได้แล้วก็
อืม
แว้นได้ในสนาม
คิดว่าแรงปะ
ผมว่าน่าจะแรงอะ
เฮ้ยอาร์มเขาชมเราเนี่ย
คอบูก็ไอ้นี่แล้วอะทำโมมาแล้วเครื่องท่อได้หมดแล้ว
คาบู เออเดี๋ยวอาร์มเขาน่าจะรู้อาการรถแหละว่าขาดอะไรน่าจะรู้อยู่แล้ว
ใช่ รู้อยู่แล้วครับก็เดี๋ยวมา
เดี๋ยว อืม
reset กันหน้าสนามว่าจะเป็นยังไงกับเวลาเจ้าโนวาคันนี้
ใช่ ใช่ ก็มีช่องทางอะไรให้คนติดตามบ้างปะอาร์ม
ก็ตอนนี้ผมก็ทำเพจอยู่ครับเป็นเพจ
ครับ
เพจอาร์มระยองนะครับก็ Facebook ก็เป็นภูณัฐบุไรครับเป็นชื่อจริงของผมแล้วก็
ครับ อ๋อ
YouTube ก็เป็นอาร์มระยองภาษาอังกฤษ
ครับ
ก็มีนะแต่ว่าช่อง YouTube ยังไม่ค่อยได้ลงอะไรมากมายแต่ว่าจะเน้นเป็นเพจมากกว่าเพจอาร์มระยองภาษาไทยครับ
เออ อ๋อ
พิมพ์
ก็คือ search เจอเลยเนาะ
ใช่ครับตรงตัวเลย
เอ้
แล้วก็ IG ก็ตามมานะพี่เดี๋ยวเขาไปหาเอาลงในคร่าวๆอยู่แล้ว
ยล องไปติด ลองไปติดตามดูแล้วกัน
ครับผมขอบคุณครับ
แต่ในเพจเขาก็จะอัปเดตตลอด
อัปเดตตลอดพี่อัปเดตตลอด
เออก็เป็น FC เพราะว่า FC น้องอาร์มนี่น่าจะทำประเทศแล้วเนาะเนี่ย
ก็
ใครก็รู้จักนะ
แหมไม่ได้ขนาดนั้นหรอกพี่
เฮ้ยจริง FC เขาเยอะเนี่ย ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจนะที่แบบอาร์มตอบรับแบบว่าเออวันนี้ผมมาซ้อมรถพอดีพี่ก็เลยมาหาเลยเออ
อ่าใช่ก็พี่ติดต่อมาหลายรอบแล้วแล้วก็เหมือนว่า
ใช่ว่างไม่ตรงกัน
รอบเนี้ยมันว่างตรงกันแล้วจังหวะผมเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ผมก็อยากแม้อยากขี่อยู่แล้วโนวาประดิษฐ์ ธรรมดาที่ไหนแล้วพี่
เออ ตำนานนะ
ตำนานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ก็คือผมเห็นคอนเทนต์ก็คือผมติดตามอยู่แล้วช่อง
เออ
2T MotoBike
ครับครับ
ใช่ไหมพี่ผมเห็นในเพจบ้างเห็นใน YouTube บ้างก็คือแบบเห็นเอาคนนั้นไปขี่บ้างคนนี้ขี่บ้างคือรถประดิษฐ์จะเป็นโนวาคันนี้บ้าง
เออ ครับ ใช่
ก็คือขี่ตลอดก็คือแบบว่า
ใช่
เราก็อยากจะอยากสัมผัสอะอยากสัมผัสโนวาประดิษฐ์หน่อย
เออ
รอบนี้ก็ได้เจอกันทักทีครับผมตรงเวลากันแล้วก็เดี๋ยวรอ
อืม
ให้พี่คุยว่ารอซ้อมหน้าเส้นว่ามันจะเป็นยังไง
ได้ ตอนนี้ก็รอดูแล้วกันเนาะว่าจะอาร์มจะไหวเปล่า
ใช่ใช่ใช่จะไหวหรือเปล่ากับโนวาคันนี้ จะเอาอยู่หรือเปล่า
เมื่อกี้ไปวอร์มร่างกายมาแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
พร้อมนะ
พร้อมมาก
รถคันนี้ตามสไตล์ของป๋าดิดเขาจะพูดว่าผมไม่กลัว
ผมไม่กลัว
อาร์มกลัวไหม
ก็ไม่น่าจะกลัวมันนะพี่นะ
เออเฮ้ย ไม่กลัวใช่ไหม
แหมระดับเลข8ระดับเลข7ขี่มาแล้วพี่
<laughs> ไม่ตาม step มันไงมันเรียกผมไม่กลัวอาร์มก็ต้องไม่กลัวนะ
อ๋อผมไม่กลัวต้องไม่กลัวด้วยพี่ถ้าเราไปกลัวรถคนขี่นะผมบอกตรงนี้นะ
เออ อ่ะ
การที่เราจะเป็นนักแข่งเนี่ยถ้าเรากลัวรถนะผมบอกเลย เลิกเป็นนักแข่ง
ไม่อืมอืม
นักแข่งนะทุกรูปแบบของนักแข่งเนี่ยคือแม่งต้องห้ามกลัว
อ่า
รถจะมาสภาพไหนมันต้องขี่ได้มีแค่ว่าติได้แค่ว่า รถสภาพเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะ
อ๋ออ๋อ
คือถ้าคนขี่น่ะ
เออ
สภาพจิตใจของนักแข่งน่ะถ้าแม่งกลัวรถไปละครึ่งหนึ่งอ่ะอีก50%นะพี่ แม่งก็คือจะกลัวทั้งวันอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วงั้นแสดงว่า ใจถ้ามุดในเมื่อคุณจะแว้นสายเนี้ย
อ่าใช่
จะวิ่งสายซิ่งใช่ไหม
ใช่
ห้ามกลัวรถเลย
ห้ามกลัวรถ คือแบบว่ารถเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นปัจจัยหลักของการขี่ใช้บนท้องถนน
อืม
ถูกไหมพี่แต่นักแข่งเนี่ยคำว่านักแข่งน่ะถ้าคุณกลัวรถอ่ะคุณไม่กล้าไปขี่รถคันนี้
เออ อืม
ไม่อยากขี่ไม่กล้าขี่กลัว จะเป็นนักแข่งได้ยังไง
เอาเหรอ อ๋อ
อะไรครับในความรู้สึกของนักแข่งจริงๆนะพี่
เออ
คือรถจะมาสภาพไหนแล้วแต่ไม่รู้อะ คำว่านักแข่งแม่งต้องชนะ ชนะทุกอย่าง
อืม
คนต้องเร็วกว่ารถไม่ใช่รถเร็วกว่าคน
คือเราต้องคุมให้ได้
ใช่
ถึงแม้จะคุมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ต้องคุม
ต้องกุมให้ได้
ถึงแม้
ประมาณนั้น
อ๋อถึงแม้จะล้มก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรก็คือแบบประสบการณ์มันพี่
ล้มก็เอาใหม่
ก็ใหม่ล้มลุกคลุกคลานอุบัติเหตุเกิดตลอด
ล้มมากี่รอบแล้ว นับได้ไหม
ถ้าให้นับแบบพี่แม่ง ก็
ทุก
ทุกปีอ่ะดีกว่า
มันต้องมีนะ
มีทุกปีพี่มันอยู่ว่าล้มมากล้มน้อยล้ม
อืม
ไกลขนาดไหน
บางคนเขางงไง
ผมเกิดอุบัติเหตุทุกปี
บางคนเขางงว่าคลาสเอมืออาชีพล้มได้ยังไงมันก็ต้องล้มบ้างแหละ
มีเหตุการณ์ก็มีเหตุการณ์คืออุบัติเหตุเครื่องยนต์บ้างอุบัติเหตุจากการพื้น
เออ อืม
track บ้างมีหลายอย่างพี่หลายปัจจัย
แต่ไม่กลัวรถใช่ไหม
ไม่กลัว
กลัวไม่ได้นะ
กลัวไม่ได้ถ้ากลัวเป็นนักแข่งไม่ได้
จำไว้ จำไว้จำไว้
จริงๆอันนี้เรื่องจริงเลย
อันนี้จากปากเขาเลยนะ
ครับผม
ใครอยากจะมาสายแว้นสายซิ่งนะวัยรุ่นหรือคนแก่นะฮะอย่ากลัวรถนะครับ
อย่ากลัวรถ
นั้นไม่กลัวไปเลย
ไปเลยดีกว่า
มา
เราไปชม โลมาดีกว่า
ไปเลย ตามคอนเซปต์ห้ามไม่กลัว ห้ามกลัวผู้ผิด ไปไป ไป เอา ฮะ ฮะ เฮ้ยตอนขี่ รันแรกนะเนี่ย6 1 6 7 6โอ้ย
หายแล้ว
ไออาร์มขี่ดีวะ
ชิบหายแล้ว
12 2เฮ้ยนี่โนวา110อะเนี่ย110ซีซีเองอะ
ชิบหายแล้ว
110ซีซีเองอะ
แม่ง12พี่ ที่เราคิดไว้คือ12.8ประมาณนี้12
อาร์มขี่ดี
9
ออกเมื่อกี้ออกไม่ดีนะ อาร์มมันขี่ดีวะ11 11ต้องมาว่ะ เปิดยังไม่ได้เปิด ไงบ้าง ใช้ได้ไหม
ไม่ได้
12 2
เฮ้ย
12 2
โอเคอะ
พอได้นะ
1.6อ่ะ60 ฟุต 1.6 จะลง 15แล้ว
ไม่ออก 1.6 โคตรเก่งเลยอันนี้พี่ถ่ายดีให้ด้วยอ่ะ
โดยของครับ
โอ้เมื่อกี้ลืมกดกล้องยิบหายเดี๋ยวเอาใหม่ไม่เป็นไรนะ
เปิดปะ
อะไร
เมื่อกี้รันแรกเว้ย รันแรกเอาเรื่องมาก เฮ้ยได้ไหมพูดกับกล้องให้ได้ปะ
ได้เครื่องยนต์ทีแรกก็คิดว่ามันจะแบบว่าออกไปแล้วด้านนิดหน่อยวันนี้รถเดิน smooth มากเลยนะทำเครื่องยนต์มาดีมากเลยนะ
หรอ
คือแบบเดิน smooth มากคือแบบว่า เดินลึกเดินนุ่มแล้วเดินแบบเดินตลอดด้วย
เอาอีกรอบไหม
ได้พี่
อ่ะ เอาอีกรอบนึงอยากรู้เหมือนกัน เชี่ยแม่งแรงว่ะอ่ะเฮ้ยคนขี่มันแรงหรือเปล่าวะ
ผมก็งงอยู่นะผมยังงงอยู่
คนมันน่าจะแรงกว่ารถอ่ะ พอเปลี่ยนตัวขี่แม่งแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
อ้าว ได้อย่างนั้น
เต็มลำเต็มลำ77
สะดุดรถสะดุด
12กลาง12 3
12 3 7 2รถสะดุด รถสะดุดตอนเกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่ง
ใช่ครับไม่น่าไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรเหมือนน้ำมันท่วม
เขาพยายามเร่งเยอะนะเขาพยายามสาดเยอะละ
ใช่ครับใช่ เพราะเมื่อกี้มีสะดุดเล็กน้อย เลย60 ฟุตเลยลงเมื่อกี้เหลือเป็น17เพราะเมื่อกี้จะลง15แล้ว
เสียดาย ตอนแรก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของวันนี้ แต่ถือว่าคุณมาถูกทางแล้ว นี
นี่
นี่
นี่ผมขับรถ12วิตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
ฮะ
รถระดับรถ12วิแล้วผมคิดว่าผมยังขับรถ 14วิ
โอ้ยมัน 110ซีซีมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
เอาอี
110ซีซี
เฮ้ย
โนวา110
ไม่ได้ผมไม่กลัว
ลุงโนวา ก็ถ้าอาร์มบอกว่า โอเควิ่งรถเดิน smooth นู่นนั่นก็รู้สึกดีใจครับ
อ่า
ดีใจแทนตัวเราแล้วก็ป๋าดิดว่าป๋าบอกมาถูกทางจริง
ถูกทาง
รอบนี้เป็นไร
ยกล้อเนี่ย
ใช่ไหม
แต่น่าจะร้อนมั้งรถน่าจะมีอาการร้อน
อ๋อ
คือพวกนี้คือถ้าในมุมของนักแข่งนะพี่
เออ
รถเนี่ยต้องแบบว่า service รอบต่อรอบ
อ๋อโอเค
ใช่ถ้าว่าเราไปซ้ำเลยเนี่ยรถยังมีอาการเหี่ยว
ครับ
มันเมื่อเป็นแบบรถสองจังหวะเนี่ยจะเป็นอาการที่แบบว่า ไม่ได้เหมือนหัวฉีด
อ่า
หัวฉีดยิ่งร้อนยิ่งดีบางคันนะแต่ถ้า
อ๋อ
เป็นสองจังหวะเนี่ย
อืม
ยิ่งร้อนยิ่งเหี่ยว
โอเค
มันจะเป็นทำนองนั้น
สรุปคือควรพักก่อน
ก็ส่งกระเป๋าเครื่องยนต์ให้มันเย็นก่อนแล้วก็มาลอง
พักสักแป๊บหนึ่ง
service ใหม่
โอเค
ว่าต้องปรับตรงไหนอะไรยังไง ก็ถือว่าผมว่ารถคันนี้ถือว่าโอเคนะ
ต้องปรับอะไรไหมบอกป่าดิแต่ป่า
ถามว่าต้องปรับอะไรไหมเพิ่มลดน้ำมันหัวคันเร่งหน่อยหนึ่งหัวมันหนานิดนึงครับแล้วก็ท้ายคันเร่ง
เออ
อาจจะมีแบบว่าเหมือนลูกจะน่าจะเลียฝานิดนึง
อ๋อ
นิดนึงเพราะนั้นแต่รถเครื่องยนต์เนี่ยโอเคสมบูรณ์หมดทุกอย่างเดินล่องโอเคสบายเลย
โอเคครับได้ จัดไป จัดไป
ก็เทียบถ้าเป็นรถ KR ก็จะแบบว่า KR บางคันน้ำหนักเต็มๆก็ยังโดนนะนี่บอกเลย
จริงเหรอ
ประมาณนี้เวลาประมาณนี้เลย 12.0 12.1 มา 12.2 ประมาณนี้ได้อยู่
โอเค
ก็คือ
โนวานี่โนวาเนี่ย
นี่โนวา
เออ
แรงถือว่าแรงถือว่าเครื่องยนต์โอเคเลย
พอได้
เดี๋ยวเราเจอไปพักรถก่อนดีกว่า
ได้ไป
ครับผมครับ
พอเปลี่ยนตัวขี่แล้วแรงขึ้นนะ
รถมันวิ่งได้ด้วยแหละพี่
เออ
องค์ประกอบมันเครื่องยนต์มันโอเคนะมันไม่ใช่ว่า ไม่ใช่แบบ เรามองเผินๆเรามองว่ามันไม่มีอะไรไงพี่มันเหมือนว่ามันไม่แรงแต่พอรู้สึกว่าพอขี่ไปแล้วน่ะ
ครับ
ในการต่อเกียร์ในการขี่แต่ละของเครื่องยนต์น่ะ
อ่ะ
มันโอเคหมด มันไม่แบบว่าไม่มีแบบว่าแก๊สไม่มีแบบ อะไรทักอย่างเลยคือมันโอเคหมดเลย
แล้วรูปทรงเป็นไงบ้างอามมองว่าผ่านไหม
ผ่านดิพี่ลูกทรงโอเคเลยไปแว้น ในสนามแข่งกับพวกKR แบบว่าทรง ที่แบบไม่ใช่ช่างดังๆหรือว่าเป็น พวก touring ด้วยกันนะผมว่าเผื่อสู้ได้
โอ
รถ้หนักๆด้วยกันนะไม่ใช่แบบรถเบาๆแบบทรงถังป่ายนี่ไม่ใช่
อ๋อ
แบบรถหนักๆด้วยกันแบบทรงแบบไม่ค่อยมีอะไรมากมายแต่เงี้ยสู้ได้พอไปได้เลย
แบก150ได้
ได้ประมาณนั้น400 เมตรนะคือน่าจะสูสีเลย
จัดไป เอาละครับ โอ้ยออกไปแล้วครับแล้วตอนนี้นะ169นะครับ โอ้โหตอนนี้60 ฟุตนะฮะ100 เมตร 4.75 นะฮะโอ้โห
อุ้ย
274
7.4
อาร์มยกทำไมอ่ะยกคันเร่งอ่ะ
น่าจะมีอาการน่าจะมีอาการ
พังป่าวะ
อุ้ย
หรือเปิดก๊อกป่าวะ
ไม่เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดก๊อกเหรอ
เปิดแล้ว
ไม่น่าพังมั้ง
เฮ้ยแต่ 7.4 นี่ลงไปเยอะเลยนะ
ลงมาอีก2จุดอะ
เออ
ตอนแรก77 76ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไอ้รอบนี้74
เดี๋ยวต้องดูว่ารถเป็นอะไร
ตัว มืออาชีพจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะรู้อาการรถ คือเราต้องยอมรับว่าแม่งเก่ง คือเขารู้อาการรถเลยเป็นไรอะ อ๋อ กองน้ำมัน เฮ้ยฝั่งนี้มา ยังแม่งแรงว่ะ โอ้76บาบวมไปบวมไป12อะไร
12 1
12 1
เฮ้ยเร็วที่สุด
คุณมาถูกทางแล้ว
ไอ้ยะ
นี่ เฮ้ยลงเรื่อยๆว่ะ
เฮ้ยยะ
เฮ้ย12 0ต้องมาแล้วว่ะ
20จบ
เออ เท่าไหร่ดีอะ ฮะท่านผู้ชม
ฮะ
โนวา110ซีซี ก็วิ่งประมาณนี้ก็ถือว่าพอใจนะแค่110อะเนาะ
อืม
ใช่ไหม110ซีซีเองเป็นไงบ้างครับตัวขี่คาเด
ก็เมื่อกี้ไปรอบแรกไปที่ไปนะมันช็อตน้ำมัน ช็อตน้ำมันคือแบบมันสะดุดเกียร์ห้าเลยยกคันเร่งกลัวลูกติด
อ๋อ เฮ้ยเรารู้อาการเลยเหรอแบบว่ามันช็อตน้ำมันเป็นยังไงเล่า
คือมันวิ่งไปแล้วมันแบบมันมีมันสำลักอะพี่เอาก็เลยยกคันเร่งดีกว่า
เฮ้ยถ้าบางคนไม่รู้ถ้าฝืนขี่นี่คือพังเลยไหม
ก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนกัน
อ๋อมีโอกาสพังเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่คือแบบก็เป็นตามจังหวะของมันพี่คือแบบบางทีเรารู้ว่ารถมันเดินไม่ได้รถมันลากไปไม่ได้ทีก็คือมันเริ่มเหนื่อยเงี้ยเราก็ยกคันเร่งดีกว่า
เออ อืม อืม อ๋อ
การลูกติดกันอะไรด้วยแต่เมื่อกี้มันไปแล้วมันดี
ไม่คุ้มไม่คุ้มเนาะ
ใช่ใช่ แต่รอบแรกที่ไปเจองู
เออ เอามีงูด้วยเหรอ
เอา งูตัวเล็กๆแล้วจอดถ่ายงูเห็นอยู่ที่
เวรกรรม คิดว่าได้อีกรอบนึงไหมหรือว่าไง หรือว่าพอละ
ผมว่าก็คือตอนนี้คือต้องเป่าอีกเหมือนกันอะถ้าจะวิ่งใหม่
โอ้ต้องเป่าใช่ป่ะ
ใช่เพราะว่าถ้ามุดไปซ้ำอีกก็กลัวอาการแบบว่า มันโรย
อืมครับ
โรยทำให้เครื่องยนต์ไม่ข้ามรอบคือแบบว่ายิ่งขี่มันยิ่งไม่ข้ามรอบมันทำให้ลูกติดได้
อ๋อ เออ
ประมาณนั้น
เออเข้ามาถ่ายกับพี่ใกล้ๆกับอาร์มหน่อยเดี๋ยวเห็นหน้าชัดๆเออ
เพราะตอนนี้มันร้อนมากเพราะเครื่องยนต์มันร้อนร้อนจริงเอาลองจับดูเครื่องยนต์มันร้อนมาก
เออ ก็ฝากถึง FC อาร์มระยองด้วยนะใครชอบสไตล์การขี่แบบดูเดือด
<laughs>
เขาเรียกว่าดุเดือดได้ไหมแบบไม่กลัวรถเนาะ
ก็คือแบบ ใช้คำว่าสำหรับผมนะ
เออ อืม
คำว่ามืออาชีพของผมเนี่ยคือมันอยู่ในหัวใจของผมอยู่แล้วก็
ครับ อื
เป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ทำให้เรา
ม เออ
สร้างความมั่นคงของตัวเองได้แล้วก็
อ่าฮะ
ใครจะมองไงก็แล้วแต่ก็คืออาชีพของผมคือเนี่ยเป็นการขี่รถ
อืม
คือรักในการขี่รถนะครับแล้วก็
โอเค
ผมเริ่มจากการขี่วิบากแล้วก็มาขี่ drag bike
อ๋อ
ใช่คือขี่รถมาตั้งแต่เด็กจนโตจนทุกวันนี้ก็คือประสบความสำเร็จเป็น
เออ
class A มืออาชีพภายในระยะ1
อ่า
ปี ถ้าช่องพี่ยังไม่สัมภาษณ์คือพี่จะรู้ว่า
ขึ้นมาเร็วนะ
ผมเมื่อก่อนอยู่มือใหม่เปิดหมวกคือมือใหม่จริงจริงๆเลยมือใหม่หลังถนนเลยอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ่า
แล้วขี่ภายในเวลาระยะเวลา1 ปีก็ขึ้นมาเป็น
อ่า
class A เลยไม่มี class C ไม่มี class B ขึ้นมา class A เลยคือกระโดดข้ามมาเลย
เขายกให้เราโดดมาเลย
ใช่ข้ามมาเลยก็เลยเป็น
เออ
class A มาตลอดตอนนี้ก็ถือว่า
เก่ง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 
ประสบความสำเร็จในตัวเองแต่ก็
อื ม
ถามว่าการประสบความสำเร็จครั้งนี้พี่
อืม
มันก็ต้องขยันต่อไป
ฝากประมาณนี้
ใช่ประมาณนั้นครับผม
ก็เพจอาร์มระยองนะครับ
เพจอาร์มระยอง
แล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมจะขึ้นให้ดู
เพจโหนัทอุไร
เดี๋ยวมีรถคันอื่นเดี๋ยวให้พี่ให้ลองอีก
ได้ไม่มีปัญหาพี่ยินดีต้อนรับเสมอเลย
จัดไป
ครับผม
เจ้าถิ่นนะฮะ
สำห รับพี่เบสิกโอเคมาได้เลยเสมอ
จัดไปฮะ
ครับผม ก็วันนี้ขอบคุณมาก
ชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
เจ้าของ รถคันนี้
แน่สุดยอดผมไม่กลัว
ผมก็ไม่กลัว
เออ
ฝากพี่เบสิกด้วย